ปวด
เมียจะตีเหรอเมียคนนี้ก็ตีเหรอ
ตีคนนี้ตีคนนี้ดีอยู่
อุ้ยตีอะไรก็เห็น ทำกับข้าวอะไรอ่ะเก็บบงเก็บบ้านให้หมดเลย ใครก็สู้อะไรไม่ได้สักคนแล้วเว้ยเก็บตังเองเนี่ยเลย ไปไหนมีเงินอยู่นะ เอ้ยเดี๋ยวกันนะติดตังที่นี่เว้ย
พี่นายเหรอ
เอออ่ะค่าน้ำ20 บาท
ใช่ไหมเขาติดเปิดกี่บาทวะ
ใช่ปะ 20 ปะ
ยัง
ตัดเลยเลย
รันนะนี่รันสุดแล้วนะนี่รันนะนี่
ดื้อมากเลยอ่ะ
รันนะนี่
ร้องแง้วแง้วแง้วจอกอย่างเดียวเลย
รันนะนี่
ซักออกป้าเบ้นเสื้อ
ไม่ นิดนึง
แต่สวยดีนะ สับไปไหนวะ
สวัสดีจ้าสเวตเตอร์ฮูดมาแล้วจ้าป้ายกระทิงเหมือนเดิม นี้สเวตเตอร์ฮูดขายดีมาก
ลูกค้ามาหน้าร้านไม่หวั่นไม่ไหวเลยพี่เอ้ย มาเช้า
มาถามหากันแต่สเวตเตอร์ฮูดนี่แหละ
ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะคลาสไซส์นะคะมีเล็กไม่ใหญ่พี่จ๋า
อุ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย NY
ตัวนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย วายนะ
ใหญ่โตมโหระทึก มา
สวยมากเลย อ้าว ก็หนาวหนาวอยู่นะ
ลมเย็น
ตัวนี้บินละบองนะเนี่ย บินละบอง
บินละบองแพงนะพี่จ๋า
ไหนมาเล่นดูก่อน
อะไร โอ้ใช่
เฮ้ย
แต่ก็ไม่ใช่
อะโชว์ไปเลยโชว์ไปเลย
นี่ไงปีกนี่ไงที่ให้เบนซ์สักใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
ฮาเล่ทุกคน
สักแบบนี้ต้องไปดูเจ็บที่ไหน
ฮาเล่ครับผมดูข้างหลัง ยังรอเลยอะ
ถ้ามึงสักแบบนั้นที่กูให้ดูนะเบน
ทุกวันเลย
ไอ้นี่เลยอ่ะ
ทุกวันเลย
ถวายงาน
ทำไมงาน
ถวายรับใช้
ใส่หัวเลยเหรอ ทำไมอ่ะไม่ชอบ
ทุกวันเลยใช้ทุกวันเลยนวดให้หน่อยเมื่อย
ใช้กูดู
นวดให้หน่อย
4,000 จ้ะป้ายนี้ 4,000 อยากได้ราคาถูก 3,500 นะคะเป็นป้ายนกแก้วแต่ว่าป้ายกระทิงอ่ะ 4,000 นะจ๊ะพี่จ๋า
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยนะ
ปักสวยๆเลย1987นี่อะไรอะ Aero Pastel ลูกค้า เยี่ยมคอตตอนมีปะ
มีป้ายบอลอยู่ อุ้ยตัวนี้สวยจัง
เบน
โอ้ว่าแล้วทำไมสวยตัวนี้ Converse ตัวนี้
อะไรหรอ
Converse นะคะ
Converse ป้ายห้อยโอ้โหสีสวยมากใครรับรีวิวพี่พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะส่งของได้ถึง28วันสุดท้ายนะคะ
ได้ครับได้
โอ้พิง
อ๋อครับครับครับผมเขาไลฟ์สดอยู่
ทำไมอ้วน
เขาบอกมาถึง6:30
โอ้มาเอาอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขามาดูแชท
อะไรวะ
H&M
อ๋อพี่นี่ไง
ตัวนี้ก็ H&M
เป็นเหรอ
คนนี้เอาอะไร H&M เป็นขอบลูกค้าเอาอะไรคนเนี้ย
H&M อ๋อ ยีนเอวยืดให้มาไปก่อนเดี๋ยววันนี้เอานี่เขาหน่อย
อ๋อ
รอเข้ามา
เมื่อวานมันจะให้ไม่ทันมาเมื่อวานนะ
อ๋อ
วันนี้มาอีกแล้ว
มาทุกวันเลยเนาะ
มาทุกวันเลย คนนี้มาทุกวัน
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนที่แขนมีปะ อ๋อนี่แบบเล็กๆสั่งผ้าร่มส้ม2กระสอบ
เป็นขาว
รับได้อยู่ปะ
ห่อให้พี่ไปสองแล้วใช่ไหมโอเค
แยก
เหลือห้าลูก
รับยอดได้อีกลูกกี่ลูก 5 ลูกคนนี้เอา2ลูก
เหลือห้าลูก โอ้ Roxy สวยนะ ตัวนี้ร็อกซี
ร็อกซี่ค่รับผ
ใหม่ๆเลย
ม
ใครรับได้ทุกตัว NFL ตัวนี้สวยว่ะ มีปักเอ้ยไม่ใช่มีสัญลักษณ์
เอ้ยกางเกงสก๊อตเราไอ้นั่นหมดแล้วใช่ปะ
ป้ายฟ้าหมดแล้วนะ1990ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวเอาป้ายแดงมาเซลล์ปีใหม่
อุ้ยตัวนี้สวย
บางตัวลูกค้าป้ายอะไรเยอะ
ใช่
DC
DC Big Logo เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวปีใหม่จัดให้ลูกค้า เสื้อแฟชั่นรวงข้าวเรามีอยู่ปะ
หมด
สาวอวบรวงข้าวหมด
ถ้าใครจะเอา1990เอานี่ให้ ป้ายโลโก้
ป้ายรวงผ้า
โอ้ยแชมเปี้ยนหล่อมาก
โอ้โหแชมเปี้ยนสีขาวสวยมากเลยลูกค้า เสื้อผ้าร่มมีค่ะเสื้อผ้าร่มจะมี2ราคานะคะ 3,200 บาทกับ 3,700 บาทค่ะแชมเปี้ยนตัวนี้สวยลูกค้าไปซักหน่อย
โอ้คาฮาร์
นี่ค่ะฮะตัวนี้ใหม่มากลูกค้าไซส์ฉันเลยนะ
อู้แวนบิ๊กโลโก
โอ้โห
้
ออกดีนะพี่นะใครอยากจะซื้อกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้หรือจะเอากระสอบรีวิวเลยก็ได้นะคะ รีวิวเราส่งฟรีได้ทุกตัวนะคุณพี่ บางตัวเป็นขอบเนี่ยลูกค้าชอบมากเลยเด็กๆน้องๆวัยรุ่นนะคะ
ตัวนี้สกรีนสวย ขี่ม้าขี่ม้า
ใครสนใจงานไหนคุณพี่ทักได้เลยนะอุ้ยดูดำดำก็คือดำสนิท
เฮ้ยตัวนี้ขอบสีนี่น่ารัก H&M นะเนี่ย
สีสวยนะ ผ้าดีแล้วก็แพงด้วย
รูทนี่
รู้66 US ป้ายเนี้ยคนก็ชอบเล่นนะ
ดูดิ ตัวนี้สวย
ไหมพรมเด็ก
โปโล โอ้โหโลโก้ใหญ่ ม้าใหญ่ม้าใหญ่
ว้ายหมาใหญ่ ป้ายหอยด้วย
แชมเปี้ยนมาอีกตัวแล้วพี่เจน
อุ้ยสีสวยมากค่ะแชมเปี้ยนตัวนี้ โอ้โหสวยจังลูกค้าแชมเปี้ยนก็เป็นอะไรที่แบบแพงมากนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ
อุ้ย
อุ้ยอาดิดาสว
เจนนี่แบ็คพิงอ่ะ
ย เธอสีละมุนมากอ่ะ
เจนนี่แบ็คพิงอ่ะ อาดิดาสขอบตัวนี้แพงนะหลายพันนะ
อาดิดาสถ้าเป็นสเวตเตอร์อะอย่างน้อยอะ 2,000 กว่า 2,000 กว่าทุกรุ่นคุณพี่เพราะว่าใครไปดูมานะคะ
ไปดูได้ราคามือหนึ่งในช็อปอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นเต็มตัวเลยอะ 2,800 นะ
ยังไม่ค่อยซื้อ
CK ตัวนี้สวยมากดูแขนดิ
จำเหรอ
อะไรคะ CK โอ้ใหญ่โต NFL ครับตัวนี้
เดฟขายาว skinny เราหมดยัง
มีป้ายเหลืองไหม
เราขายเท่าไหร่นะ
4,000อุ้ยตัวนี้กระสอบนี้ H&M นี่หลายตัวอยู่นะ
H&M ก็แพงนะ780 800เอ้ย790 890ราคาอยู่ประมาณนี้เลยถ้าเป็นของ H&M นะคะ ในช็อปนะ
นี้เราแบบเป็นมือสองอ่ะลูกค้าก็เอาไปอัพราคาเอาอุ้ยตัวนี้สวยนะ Aero Pastel เหลืองครับ
สีเหลืองสวยมาก
แชมป์เหรอ โอ้โหแชมเปี้ยนมาอีกแล้ว แชมเปี้ยนตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ย
แชมเปี้ยนกี่ตัวเข้าไปแล้วเธอ3ปะ แชมเปี้ยน3ตัวแล้วปะ
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
พี่เม่เดี๋ยวล้างหม้อให้หน่อยนะ
Quicksilver
หม้อ
ทำไมโอ
ไม่เออ
เธอไม่โอเธอไม่โอ
หม้อข้าวอ่ะหม้อข้าวน่ะ นี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
Quicksilver ตัวนี้สวยมาก
โอ้ย หล่อเลยครับผม โอ้ยพูม่าตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย
Puma big logo ใหญ่ๆเลยจ้ะ
มีเหลือง
วันนี้ออก
ออกดีมากเลยวันนี้
อันนี้ NFL
NFL ครับผมใครรับรีวิวพิมพ์ได้เลยนะ
ลูกค้าดูตัวนี้ดิสนีย์
โอ้ยดิสนีย์น่ารักมาก
2013 แล้วคือแบบหน้าหลังนะ
ปักด้วยไงตรงหน้าอกปักปะ
เนี่ย ปาก
ปักหน้าหลังเลยสีพาสเทล
ดิสนีย์
คือลูกค้าดูนะ แอบ under ค่ะ
ตัวนี้แบบ Topshop เหรอผ้านิ่มมาก
งานมาควายสวยมากเลย
ผ้านิ่มมากเลยตัวนี้
ผ้าดีลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้
ติดคอกลมมาหนึ่งตัวจ้า
ไม่ได้ติดทุกลูกนะบางลูกก็ไม่มี
คือลูกเนี้ยคือตัวเดียวอย่างเงี้ยลูกค้าก็
ไม่เป็นไรพี่
นี่คืออะไรแมมโบ้
วิ DKNY
แมมโบ้
ลูกค้าดู
แต่คือดีอ่ะ
ชายหญิงใส่ได้ซิปสวมรวมกันนะคะ ลูกค้า20กว่าคนใครจะสั่งของรีบสั่งเลยนะคุณพี่นะ
อ่ะ นี่น่ารักว่ะ
น่ารักมากเธอ
ได้ตัว
รับรีวิวพี่พิมพ์รับพัดขอบคุณมากค่ะขอให้คุณพี่ขายดิบขายดีนะคะขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลย
นะ บอกเลยใช่
ทักแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินรวมยอดให้ค่ะ Security มามองเราทำไมวะ
อยากได้เสื้อกันหนาวอ่ะ
อุ้ยลูกค้าขอบอีกแล้วบางคนมันไม่มีขอบหรอกแต่เอาไปตัดให้มันเป็นขอบ เอาไปลูกหนึ่งใส่ได้ชายหญิงเลยคุณพี่ ชายหญิงซิปสวมรวมกันอุ้ยรีวายสีขาวสวยมาก ลูกค้าที่เอากระสอบใหม่ก็เอาไปลุ้นแบรนด์เองนะคะเรื่องแบรนด์ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคุณพี่ มีให้ลุ้นนะคะ
ตัวนี้ก็เสื้อทีมนะลูกค้า บอสตันเนี่ยสวยๆเลยอ่ะอุ้ย
โอ้บอสตันตัวนี้สวยมากป้ายห้อยเธอ
ใหม่เลยอ่ะตัวนี้ใหม่
เอากางเกงสเวตเตอร์เราเหลือเยอะปะ เอามารีวิวเลยกางเกงสเวตเตอร์ลาเซลสีแดงสวยมากลูกค้า ต่อไปรีวิวกางเกงสเวตเตอร์เลยให้เอาไปขายคู่กัน รีบสั่งเพราะว่ากรมอุตุเขาบอกว่ามันจะหนาวนะ
โลเล่ ลมหนาวยังไม่หมด
29 30 นะ อาดิดาสสวยมาก3แถบไซส์ใหญ่เลยเธอตัวนี้เป็น oversize เลย
ลมหนาวมันมีมาเรื่อยๆลูกค้านู่นแหละมกรากุมภายังไงมันก็ขายได้เรื่อยๆ
มกรากุมภามีนาเมษา
มันขายได้
ลูกค้าบอกกูไปดีกว่า
มันไปได้อีกเรื่อยๆอ่ะ
งานอะไรเท่าไหร่สเวตเตอร์ฮูดป้ายกระทิง 4,000 บาทจ้าเดี๋ยวใครให้ดูนะว่าลูกนี้ออกแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ส่วนเรื่องแบรนด์ต้องลุ้นนะคะเอากางเกงสเวตเตอร์มาเลยอะไร jogging top ไม่ใช่นะ jogging pants นะ
นะจ๊ะ พี่ผมทำไปจริงแล้วพี่อะไรเนี่ย
Converse
ลองดูนะ
เธอเรียงเลย จะได้ช่วยกันเรียง ไม่เธอจับเซตมา3ตัว3ตัว3เดี๋ยวให้น้องมันพับ ให้ดูเลย รับคริสต์มาสมาแล้วขายหมดแล้วค่ะอุ้ยคุณพี่
อุ้ยเอาไปอีกสิ
มาเร็วๆมาเร็วๆจัดโปรให้ทักแชทมาเลย
ไม่พลาดเอาไปอีกแล้ว
เขาไปใส่ถ่ายรูปกันปีใหม่คุณพี่คริสต์มาสน่ะ
อ้าวเลย มันจะถาม
ไม่มันบอกจะลงคลิปตอนเย็น
ใช่แต่คน
มันพูด
อะไร
กับกู
เนี่ย
เออ
ให้หมิวดูดิ นี่ยืนนี้พี่เจน
หรือไม่นับถือละ
เบสเพื่อน
เจนโอ้โหจะมุ้งมิ้งสุดจะมุ้งมิ้งจัง
ใช่ เดี๋ยวเมียวขึ้นรถพี่เบ๊พี่เบ๊
เบ๊
พี่เบ๊ พี่เบ๊พี่เบ๊
ใครอยากได้กางเกงสเวตเตอร์กางเกงสเวตเตอร์ก็เป็นอะไรที่แบบทักมาหลังไมค์เยอะมาก ไม่ทันรีวิวอัดจัดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ2 วัน 3 วันสุดท้ายนี้นะคะลูกค้าใครจะสั่งสินค้าก็รีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะ
ได้สร้างรังอยู่ข้างใน นี่ตอนเช้ามาได้ยินเสียงร้อง
นี่ไง2 ตัว
ได้สร้างรังอยู่
ใช่ เดี๋ยว โปโล
เหนียวเปล่าวะ
ต้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนปีใหม่เราจะซื้อเก็บตังค์
เหี่ยวไหมดิ ให้น้ำยังไงวันนี้
ก็ลง
เขาไล่มารวยนะพี่ไล่
โอ้ย เหี้ยตกใจหมดเลย ดีกูไม่ตกใจ กล้องกระเด็นทำไมพี่เจนแตะตามกูเลยนะ
เจนเล่นไหวอ่ะ เอ้ย เอาอีกเปล่า
ไม่เมื่อเช้าขอเห็นเขาไล่มารวยอย่างงี้ไงก็เลยลองไล่จ่อยอย่างงี้ดูว่างไงเออ้
โอ ยพวกนี้
เออแมวก็แมวที่กระดังก็จะแบ่งรักแบ่งโทษกันทำไม
รักเท่ากันทุกตัวอย่าห้ามลำเอียง เฮ้ยหัวผ้ามเยอะอย่างนี้ สู้ไอ้เบนไม่ได้เลยเบนนี่รักทุกตัวนะ รักเท่ากันเหรอ
จ้า
เหรอ
ดี
เฮ้ย
มารวยนี่ number one เลยนะ มารวยเบอร์หนึ่ง เจมด้วยเหรอมาเออพี่นาย
อยากดูรีวิวเสื้อยีนมาใช้ของมันน้อยคุณพี่
เหลืออยู่3 กระสอบเองมั้ง
3 ลูกคุณพี่สั่งได้เลย มาอีกแถวหนึ่ง
อยู่ประมาณ3 กระสอบซื้อยินพันชัน ของล็
มีแค่2 ตัว
อตหนึ่งอ่ะมาแค่แบบ
มีถึง 3ปะ
3-4 ลูกเอง
มีอีกตัวปะ
นี่ นั่นไง สวยจังเลย ใช้ได้เนี่ย ผักดำเหรอ หัวผ้าเยอะจัด ดูอยู่10 กว่าคนอยู่
อุ้ยดูลูกค้า
แต่เลขให้หวยแล้วเร็ว
กระสอบเดียวนะเนี่ย
ลูกค้า ดูแบรนด์จ้านี่
ยังไม่หมดนะเนี่ย
มีอีกเหรอ อุ้ยล็อกซี่อีก Quiksilver หล่อมาก บอสตันหมิวเถิบลงมาหน่อย
มี Carhartt อีก
Carhartt ก็สวย โอ้ยดูลูกค้า
มี Carhartt มี Roxy นะ
Roxy Roxy อย่างสวยเลยตัวนี้
แต่มันแบบนี่ไงมัน
เต็มแล้วลูกค้า NY ตัวนี้สวยมากพูม่ารีวายอุ้ยฮาเล่ฮาเล่คือสุดปังจ้า
ฮาเล่
แวนโปโล นี่ลูกค้า ข้างบนอะไร Champion CK Under Convert โอ้ยแชมเปี้ยน ลูกค้ามา ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะพี่ รีบสั่งก่อนขนส่งหยุดนะ ใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้า สวยๆ ขายดีมากนะคะ ป้ายนี้ นี่ อันนี้เป็นหัวผ้าเร็วๆ ใครติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ คุณพี่ ใครอยากดูกางเกงเซตเตอร์นะคะ ติดตามคลิปต่อไปเลยจ้า